สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง PMC ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Toyota Camry ปี 2013 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ จอเดิมของรุ่นนี้จะมีโลโก้ JBL นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนจอใหม่เป็นจอตรงรุ่นนะครับ เป็นจอ Android 10 นิ้วนะครับ จอตัวนี้สเปคเป็น QLED นะครับ 2.4K หรือ 2.4 ล้านพิกเซลนะครับ2ล้าน4แสนพิกเซลนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ CPU Z กันก่อนเลยนะครับ วิธีเช็คสเปคต้องเช็คจาก CPU Z นะครับ ตัวนี้นะครับ โหลด CPU Z จาก Play Store มาก่อนนะครับ แล้วก็มานั่งเช็คดูนะครับ เราจะได้รู้สเปคที่แท้จริงของมันคืออะไรนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น CPU 8 core นะครับ 8 core นะครับ 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับ 8 core มันจะมี 1.6 ถึง 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เราต้องดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ บางคนบอกว่า CPU 8 core 8 core เหมือนกัน แต่คุณกี่กิกล่ะนะครับ บางคน 8 core 1.6 บางคน 8 core 1.8 แต่ตัวนี้เป็น 8 core 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือเร็วที่สุดแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ Mali นะครับ G52 นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ของมันนะครับ เรามาดูคำว่า device นะครับ ตัวนี้ screen resolution เห็นไหมครับ 2,000คูณ1,200นะครับ ก็คือ2ล้าน4แสนพิกเซลหรือ 2.4 นะครับ Total RAM 6,144 คือ6 กิกนะครับ Internal Storage หรือ ROM นะครับ 128 ใช้ไปแล้วบางส่วนมันก็จะเหลือ 110 นะครับ System นะครับ Android เวอร์ชัน12 นะครับที่เหลือก็เป็นพวกซอฟต์แวร์ของมันก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากครับ โอเค Healthy Battery อะไรก็ว่าไปมีโฆษณาด้วยแอปนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในเครื่องอีกทีนะครับ ดูระบบนะครับ ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์นะครับ Android เวอร์ชัน12 นะครับ ตรงกันนะครับ อันนี้ resolution นะครับ 2,000คูณ1,200 ตรงกันนะครับ 2.4 ล้านพิกเซลเหมือนกัน CPU 8 core เหมือนกันนะครับ Octa Core คือ 8 core 2.0 กิกเหมือนกันนะครับ RAM 6 นะครับ ROM 128 นะครับ อันนี้คือสเปคตรงนะครับ สรุปคือสเปคตรงไม่มีมั่วนะครับ อันนี้เราก็แชร์ Wi-Fi Hotspot เข้าไปนะครับ วิธีแชร์ Wi-Fi Hotspot ก็คือเปิดที่มือถือ Hotspot ที่มือถือก่อนนะครับ แล้วกดที่ Wi-Fi นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดเสร็จปุ๊บมันก็จะเจอมือถือเรานะครับ อันนี้ผมเชื่อมแล้วนะครับ จอตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ถาดใส่ซิมเราจะไว้ในเก๊ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือถาดใส่ซิมนะครับ คุณสามารถใส่ซิมได้เองเลยนะครับ ตรงนี้สบายเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็แชร์ hotspot แล้วนะครับ เราก็เล่นได้เลยนะครับ เรามาดูทีวีนะครับ ตัวนี้แรม6 ROM 128 นะครับ ใส่ซิมได้นะครับ แอปตัวนี้เป็นแอปดูทีวีนะครับ แอปดูทีวีมีหลายแอปนะครับ คุณไปหาลงเองได้เลยนะครับ สะดวกแอปไหนลงแอปนั้นนะครับ อันนี้เป็นแอปตัวอย่างที่ทางร้านลงให้นะครับ อันนี้คือลูกทีวีนะครับ มาแล้วครับ จอ QLED นะครับ ภาพคมชัดนะครับ เปลี่ยนช่องทีวีกด CH นะครับ โอเคนะครับ
เวลาที่รถไฟกำลังจะมา
เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ
มีไม้
ตามปกตินะครับ
แล้ว
ออกจากแอปก็รูดลงมานะครับ
นายกเล็กเมืองนาสายนะคะ
กดบ้าน
คือท่านพยายามจะ
โอเค อันนี้ YouTube นะครับ
ดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหก ไมโลก่อนลุยนะลูก
อันนี้ YouTube นะครับ
ด้วยโมวาเล่ธรรมชาติ และพลังรักจากแม่ ให้ลูกได้อีก
ทำงานไวมากนะครับ โอเค แล้วก็มี Netflix ก็ไปลงทะเบียนเอา ตัวนี้ต้องไปสมัครสมาชิกกันเองก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแอปที่ต้องเสียเงินไม่ฟรีนะครับ ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ถึงจะลงทะเบียนได้นะครับ ตัวนี้มี Play Store นะครับ สามารถลงแอปอื่นๆเพิ่มได้นะครับ Play Store อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ใช้ Gmail ใช้ Password ลงชื่อเข้าไปนะครับ ลงชื่อเสร็จก็โหลดแอปต่างๆ เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้มี DSP นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ปรับแต่งเสียงได้ตามสะดวกนะครับ ลูดๆเอานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ชอบใส ชอบเบสหนัก ชอบทุ้มๆ ชอบเสียงกลางเด่นๆ ชอบแบบไหนก็ปรับเอาเลยนะครับ ตามสะดวกนะครับ เป็น DSP นะครับ มาดูกล้องหลัง กล้องหลังเดิมติดรถมาใช้ได้ปกตินะครับ เส้นกล้องหลังเดิมหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับ นี่หมุนตามพวงมาลัยด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ status มีคนถามมาเยอะมากเลยระบบไฮบริดเดิมยังดูได้ไหมดูได้นะครับ ข้อมูลยานพาหนะนี่ครับ ระบบไฮบริดเดิมยังดูได้ปกตินะครับ มันจะดูได้มากกว่าอันอื่นนะครับ ก็นี่ครับดูได้เลยนะครับ ดูได้หมดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูหนังได้ดูระบบไฮบริดได้นะครับเช็คสเปคได้แผนที่ก็มีนะครับ แผนที่อยู่ที่ Google Map เนี่ยครับ Google Map สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ กดตรงนี้ เดอะมอลล์บางกะปิ ครับ นี่ครับมาแล้วครับ สังเกตว่าการโหลดแผนที่ครั้งแรกก็ไม่ช้านะครับ ไวนะครับ ถ้าเป็นสเปคต่ำกว่านี้มันก็จะช้ากว่านี้นะครับ ทางร้านมีสเปคแรม 6 กับแรม 8 นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนดำรงรักษ์
ทำ2อย่างพร้อมกันได้นะครับ ดูแผนที่ด้วยดู YouTube ได้ด้วยนะครับ YouTube อยู่ไหนอยู่นี่ครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่ พร้อมกันได้2อย่างเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ 0844644141 คันนี้ใส่กล้องบันทึกด้วยนะครับ กล้องบันทึก VO4 นะครับ นี่ตัวเล็กสวยงามนะครับ กล้องตัวนี้ก็สามารถดูย้อนหลังผ่านมือถือได้นะครับ การใช้กล้องไปดูในคลิปรีวิวของ VO4 ของทางร้านอีกทีนึงนะครับ ร้านลงไว้แล้วนะครับ รุ่น 119 มินินะครับ 2K เหมือนกัน ความคมชัด ชัดใสแจ๋ว เซนเซอร์เลนส์โซนี่ครับ ขอบคุณครับ